รัสเซียขู่โครงการสำรวจดาวอังคาร สถานีอวกาศนานาชาติล่มแน่ หลังยุโรปอเมริกาคว่ำบาตรรัสเซีย วันที่ 3 เมษายน ดมิทรี โกโลซิน ผู้อำนวยการโครงการความร่วมมือทางอวกาศแห่งชาติรัสเซีย หรือ Roscosmos แถลงว่า ทั้งยุโรปและสหรัฐจะไม่สามารถเดินหน้าต่อโครงการสำรวจดาวอังคาร รวมไปถึงการดูแลควบคุมสถานีอวกาศนานาชาติได้อีกต่อไป ถ้าหากขาดรัสเซีย การแถลงดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่สำนักงานอวกาศแห่งยุโรป หรือ ESA ได้แถลงคว่ำบาตรรัสเซียเมื่อเดือนที่แล้ว โดยจะหยุดความร่วมมือทางอวกาศกับรัสเซียทันที ในโครงการสำรวจสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร โดยโกโรซินระบุว่าไม่เพียงแต่จรวดส่งยานอวกาศเท่านั้น ที่ยุโรปจะต้องพึ่งพารัสเซีย แต่สำหรับยานอวกาศลงจอดบนดาวอังคารนั้น ตะวันตกเองก็ต้องพึ่งพารัสเซียด้วยเช่นกัน โดยยานนี้จะช่วยในการลงจอดของยานสำรวจเป็นไปได้อย่างนุ่มนวล โกโรซินแถลงว่า
สำหรับโครงการความช่วยเหลือนี้ ถ้าหากรัสเซียไม่ร่วมด้วย ยุโรปก็จะไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ไม่เพียงแต่จรวดส่งยานเท่านั้น แต่รวมไปถึงยานลงจอดและยานสำรวจด้วยเช่นกัน เพราะความร่วมมือจากรัสเซียในโครงการนี้สูงมาก
นอกจากนั้นโกโรซินยังแถลงว่าสำหรับความร่วมมือระหว่างรัสเซียและสหรัฐบนสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS นั้นก็จะล่มสลายลงอย่างแน่นอน อันเป็นผลมาจากการคว่ำบาตร โดยถ้าสหรัฐหยุดความร่วมมือกับรัสเซีย สถานีอวกาศดังกล่าวก็จะไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป ทางด้านอิตาลี เศรษฐกิจทางอิตาลีกระทบหนัก เส้นพิษความขัดแย้งรัสเซียยูเครน บรรยากาศประชาชนเลือกซื้อสินค้าที่ตลาดและซุปเปอร์มาร์เก็ตในกรุงโรมของอิตาลี โดยอิตาลีเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน เพราะราคาพลังงานที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังการแพร่ระบาดของประเทศ Standard & Poor's บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ปรับลดอัตราการเติบโตรายปีของเศรษฐกิจอิตาลีลงจากร้อยละ 4.7 มาอยู่ที่ร้อยละ 3.1 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากปัญหาความขัดแย้งและราคาสินค้าโภคภัณฑ์พุ่งสูง